เอาแล้วนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับรายการ GMMP ครับผม วันนี้ก็อยู่กับนิพิคุงนะครับ ก็จะมาเล่น Minecraft ให้ดูนะครับ <laughs> อีกแล้วนะครับ หลายรอบแล้วนะฮะ ก็จะมาเล่นจริงๆจังๆแล้วนะฮะ ต่อเป็น part ๆเลยนะครับ ก็ปิดเทอมแล้วก็เลยจะทำให้มันเสร็จๆไปนะฮะ เดี๋ยวสร้างโลกแป๊บหนึ่ง โอเค นะครับ เดี๋ยวรอมันสร้างโลกให้เสร็จก่อนนะฮะ มันแหลกอยู่นะฮะ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ภาพมันโหลเกิน อ่าฮะ โอเคครับ เริ่มจำลองโลกเสร็จแล้วฮะ โอเค ก็จะมาเริ่มเล่นชีวิตใหม่นะครับผม แนวแถวนี้กันเป็นจุดเกิดดี เดี๋ยวบนนี้เลยกันไหม จัดมา มันเสียงเกมจะดัง นะครับ ก็ เราก็ว่างครับ ก็เลย ไม่รู้จะอัดอะไรนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ขอจะลงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ Channel คือเดี๋ยวรออัพคอมก่อนกันให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวจะตัดต่ออะไรให้มันดีกว่านี้นะครับ ช่วงนี้ intro ก็ขอยังไม่เอาลงก่อนนะ ก็ขอลงเป็นคลิปเนื้อๆไปก่อนนะครับผม เล่นไปเรื่อยนะ เดี๋ยวลื่นเอง ตัดไม้ ลองทำไม สร้างกล่องครับ เนี่ยสร้างขวานครับ เราสร้างพีแอค เราสร้างจอบนิดนึง เพื่อไว้ขุดดินนะฮะ แล้วก็ลงไปหา เหมืองนะครับผม เอาตรงนี้แล้วกัน เจอแล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะวันเนี้ย รู้สึกเหมือนมัน รู้สึกดีครับ นี่ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ใครที่ปิดเทอมแล้วขอก็ดีใจด้วยนะฮะ คุณผู้โชคดีนะผม ไม่โชคดีอะ เดี๋ยวก็ดีอะ เปลี่ยนทั่วหน้าครับ โอเค นี่ โอเคครับ สร้างไปเรื่อย เดี๋ยวจะเอาคลิปลงด้วยนะ คลิป ที่ ผมเล่นไว้นะฮะ กับฟองเล่าออร์แกนนะผม บัวผ่านครับ บัวไงบัว โอเค จัดเรียงไอเทมให้เรียบร้อยนะฮะ จัดผิด โอเค จัดบ้านแบบไหนดีอะ เอาเป็นอยู่เล็กๆไปก่อนแล้วกันนะ ฮึบ ฮึบ เอา เดี๋ยวจะเอาพวกแบบ เด็กนะฮะมา แคสด้วยแล้วกัน จะได้เป็นเพื่อนเล่นนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อยากฟังเพลงอันนี้ แต่กลัวเสียงเข้าไมค์ มันดูหลอนๆนะ วันแรกก็ นี่ไง ตัดต้นไม้ไปก่อนนะครับผม ก็ ทนเบื่อหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว part ต่อไปผมจะทำให้โหดๆเลย เราต้องถางก่อนนะแถวนี้ โอเค นี่เดี๋ยวบ้านเราเนี่ย แสนสุข มา บ้านวันแรกเอาเหียกๆไปเลยครับ อยู่ได้ก็พอแล้วครับ ปึ๊บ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  สองชั้นไหมเนี่ยโอเคสองชั้นนะครับผม โอเคต่อไปก็ทำหลังคา นี่ผมกดชิปอยู่เนี่ยกลัวร่วง โอเคเสร็จแล้ว โอ้เริ่มมืดนะครับเริ่มมืดแล้วนะครับ กล่องคราฟหยุดใสอ่ะ อยู่ใสอ่ะ อ๋ออยู่นู่น อ๋อมันเย็นๆนะ รีบเข้าบ้านกันดีกว่า ขาประตูนะครับ วางข้างนอกนะเพื่อจะให้เป็นสวยงามนะครับ เอาเรายังมีไม้นี่เหลือนะโอเค เราพออยู่รอดนะครับผม ฮึบ ว้าว โอ้ย นี่ บ้านแสนสุข มีบ้านแล้ววิ ต่อไปทำอะไรดี ขุดเหมือง สร้างในบ้านเลยกันนะครับ นี่เลยกันไป ไป โอเคครับ ทำทอช เอาแล้วนะฮะเพื่อกันซอมบี้มาตีบ้านนะครับผมจะเอาดินวางไว้ข้างนอก นี่ นะครับ แปะไว้2ดวง โอเค ต่อไป โอ้จะกรวดนะครับ มันเงียบไหมเนี่ย โอ้ยไม่เจออะไรเลยครับ โอ้ยมืด อะ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ โอ้อยู่ข้างบนนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม สัมผัสได้ครับ โอ้ ใกล้มากครับตอนนี้ ไม่เจอทีวะ โอ้โห เต็มหน้าท่านเลยนะครับ ไป ชิว ไป มาดิ ไม่กลัวโว้ย มาโอ้ย เจ็บนะสัตว์เจอเหล็กแล้วครับเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนนะฮะ โอเค มีใครมาอีกนะครับ ขออุดทางไว้ก่อนนะกัน เดี๋ยวเช็คให้แน่ใจนะผม เอาละ โอเค นะครับ ปิดเอาไว้นะครับไม่ให้พวกมันเข้ามาและไม่ให้พวกมันออกไปนะครับ เราก็เจอฐานแล้วนะครับผม โอเค ปิดไว้นะครับ โอเค ได้เต็มเลย โอเคเดี๋ยวเราไปขุดเหล็กกันตรงนู้นกันดีกว่า โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค โอ้ยซอมบี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เจมสัมผัสได้ครับ โอ้โห นี่เลยเนี่ยบนหัวเลยเนี่ย อ๋อมันอยู่ข้างบนบนดิน นี่ไงเอาเฮ้ย ไอ้นมนี่อยู่บนดินอ้าวมีวีซี ใครไล่มาโอ้มัน drop เหล็กครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง โอ้ผมจะตายแล้วล่ะ โอ้มี creeper โอ้เจอดินแดนใหม่นะฮะ แหลมเลยโจ บินไปอ่ะ มีอะไรให้กินหรือให้อะไรไหมเนี่ย โอ้ยมันทำอะไรโดดมาทำไม กล้าโดดมาเลย โอ้ ร่วง งงดิ เอางงดิ เฮ้ยมันตกมาจากไหน เอว โอ้โห โอ้โห อ้าว โอ้แถวนี้แม่งเขื่อนนะ ไม่แน่จริงไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะมา เดี๋ยวมาใหม่ ไปเอา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยว รอก่อน โอ้เหมือนอาจจะรอไม่ไหวแล้วนะมันจะขึ้นมา เอ้ย ขึ้นมาได้ไงวะ โอ้โห เอาแล้วนะ โอเค ได้อยู่ กันไว้อันหนึ่งเผื่อมันมานะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทางตรงนี้ก่อนกันนะ โอเค โอเค เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวทำไม เดี๋ยว โอ้มีซอมบี้นะครับแถวนี้แหละ ทำอะไรข้างบน เราได้แล้วดาบ เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรเข้าไว้ อ้าว เดี๋ยวเจอพี่ โอ้เดี๋ยวเรามาต่อดีกว่านะครับก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนโอ้กดเลย กดเลยว่าปุ่มไหนอ๋อเดี๋ยวไปต่อ part 2นะสวัสดีครับ